หลังจากเฮาต้มปลานิลใส่กับตะไคร้แล้วค่ะพี่น้อง แล้วหนูจะเอาปลาร้าใส่ค่ะ ปลาร้านี่จะใส่เป็นตัวลงไปเลยค่ะ เพื่อต้มให้มันละลายไปกับน้ำค่ะพี่น้อง นี่จ้า หนูสิเฮ็ดอันนี้ตามสไตล์สูตรของหนูเด้อค่ะ รอต้มให้ปลามันสุกแล้วปลาร้ามันไปกับน้ำแล้วค่อยเอาขึ้นมาตำป่นค่ะพี่น้อง มื้อนี้หนูสิตำบักพริกแห้งเด้อค่ะพี่น้อง ซุมื้อหนูสิตำเอาพริกสดมาคั่วตำค่ะ แต่มื้อนี้คิดอยากแบบบักพริกแห้ง เอามาคั่วให้หอมๆค่ะ ที่จริงพริกป่นเฮาก็มีอยู่ดอกค่ะ แต่ว่ามันก็สิบ่คือกันเนาะ หนูก็สิคั่วหอมคั่วกระเทียมอยู่ ก็เลยเอาพริกแห้งมาคั่วใส่กันเลยค่ะ เดี๋ยวหนูตำให้มันละเอียดก่อนจ้ะพี่น้อง ละเอียดแล้วเดี๋ยวเฮาเอาปลานิลที่เฮาต้มแล้วค่ะ แกะก้างแล้วเอาตำลงไปเลยค่ะ อันตำป่นนี่ค่ะ ผู้ใดก็เฮ็ดเป็นเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งนี่ก็คือแบบเฮ็ดกินเจ้าของนี่ล่ะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งว่าวิธีทำของหนู ที่เฮ็ดกินกันซุมื้อนี้เฮ็ดจั่งใดค่ะ ก็เคยลงไปแล้วล่ะค่ะรอบหนึ่ง แต่ว่าก็อยากเฮ็ดให้กินอีก ให้เบิ่งอีกค่ะ ป่นปลานี่ค่ะ ต้องตำให้มันเนียนเลยค่ะพี่น้อง เป็นนวลๆเลยค่ะ มันค่อยสิแซ่บ ถ้าแบบว่าเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วแต่ผู้มักเนาะ แต่หนูค่อยมักแบบเนียนๆ คือเฮาเฮ็ดแกงข้าวปุ้นนะคะ จั่งซั้นแซ่บ ที่จริงนะป่นปลานี่หนูสิชอบป่นปลาทูมากกว่าค่ะพี่น้อง ป่นปลานิลหนูบ่ค่อยชอบ แต่ว่าก็ทอดแล้วนึ่งแล้วจักสิเฮ็ดจั่งใดกิน ก็เลยเอามาป่น เฮาปรุงเลยค่ะ ใส่ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้า มักข้นก็ใส่ บ่ต้องใส่เยอะค่ะพี่น้อง ถ้ามักข้นๆ เอากินกับข้าวเหนียวนะคะ เฮาก็อย่าใส่หลาย แต่พวกหนูกินข้าวเจ้ากันค่ะมื้อนี้ ก็เอาออกให้มันบ่ข้นปานใดค่ะ นี่จ้า โอ้ย หอม นี่ค่ะ ใส่ แล้วก็ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง ผู้ใดมักเปรี้ยวก็บีบบักนาวลงไปค่ะพี่น้อง ส้มๆ แหน่จักหน่อยนึงก็แซ่บ มีแมงดาตำใส่ก็แฮ่งแซ่บคักค่ะ ปิดท้ายเฮาเอาใบต้นหอมกับใบสะระแหน่ใส่ลงไปดับคาวค่ะ อ้าว เป็นอันเสร็จค่ะ น้ำพริกปลาทู ปลานิลนี่ค่ะ น้ำพริกปลาป่น เดี๋ยวเฮามากินข้าวกันค่ะ แล้วล่ะค่ะ พี่น้อง ป่นปลามาจ้า มากินข้าวด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ ป่นแล้วใหม่ๆ หอมๆ ค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งผักค่ะ ก็สิมียอดกระถิน มีดอกแค มีผักขมลวกนี่ค่ะ มีบักเขือพวงกัดแตกโป๊ะๆ แล้วก็ขมิ้นขาว มาจ้า ทุกผู้ทุกคนมากินข้าวด้วยกันค่ะ